ฮ่าฮ่า ทักทาย FC นะครับที่น่ารักของซินแสหมิงทุกท่าน นะครับดาวเกตย้ายวันนี้ 19 พฤษภาคม นะครับดาวเกตย้ายวันนี้กับ 4 ข้อที่ดีๆแน่ๆนะครับแล้วก็ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวเกตที่ย้ายวันนี้นะครับย้ายไปอยู่ที่ราศีสิงห์เท่ากับว่าตีโกนร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีเมษ ไปตีโกนกับดาวพุธตีโกนกับดาวพฤหัสตีโกนกับดาว ราหู และดาวเกตนี้เองนะครับก็ยังเล็งไปยังดาวเสาร์แล้วก็ไปโยกกับดาวศุกร์โอ้ยทำไมมันเยอะแยะไปหมดอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษกับ4ข้อที่ดีๆตรงนี้ข้อที่1เลยนะ ดาวเสาร์นะครับเล็งดาวเกตเล็งไปยังดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนลาภะ ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกฟลุก ได้เงินโดยที่คุณเองนั้น ไม่ได้คาดหวังไว้ นะครับอาจจะเป็นอะไรที่คุยงานไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็เงียบหายไป นะครับจู่ๆลูกค้าอาจจะติดต่อกลับมาเองก็ได้เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นนี่คือข้อที่1นะครับมีโอกาสจะได้ ลูกค้าเก่าๆหรือว่าใครที่เคยติดต่อกันไว้แล้วมันห่างหายกันไปจู่ๆอาจจะติดต่อกลับมา ข้อที่2นะครับดาวเกตนั้นตีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีเมษ มีโอกาสนะครับที่บริวารของชาวลัคนาราศีเมษจะนำซึ่งโชคดีมาให้ เกตไปอยู่ในเรือนอาทิตย์นะครับแล้วอาทิตย์ไปเป็นอุจจาภิมุขในเรือนการเงินแสดงว่าบริวารน่าจะนำโชคดีอะไรมาให้สักอย่างหนึ่งกับชาวลัคนาราศีเมษ นะเกตยังไปโยกกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยโอ้ยแสดงว่าชาวเมษเนี่ยต้องมีอะไรดีๆทำนองนี้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่3นะครับที่บอกได้ชัดเจนว่านะครับดาวเกตย้ายวันนี้นำสิ่งที่ดีมาให้4ข้อของชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวเกตเองไปโยกกับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษด้วยแล้วดาวศุกร์เองก็ไปโยกกับชาวลัคนาราศีเมษสงสัยช่วงนี้ชาวเมษ นะครับจะค่อนข้างจะกิเลสปลุกใจใฝ่กำดัดนะ จู่ๆก็พลังทางเพศมามหาศาล หรือช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้คันๆบ่อยๆเฮ้ยแล้วมันดีหรือไม่ดีล่ะเอ้าชาวลัคนาราศีเมษใครที่ความรักหรือคู่ครองมันหงอยๆที่ผ่านมาก็น่าจะแฮปปี้ขึ้นแหละครับในช่วงนี้หรืออยากจะใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องไปขอบคุณดาวเกตนะเนี่ย นะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับข้อสุดท้ายที่ผมจะบอกตรงนี้นะครับ ถามว่าดาวเกตขยับตรงนี้ส่งผลดีอีกข้อหนึ่งอย่างไรต้องบอกว่าดาวเกตนั้นนะครับไปโยกกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษแล้วทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกว่า โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือกำลังจะเริ่มทำก็ตามในช่วงนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้จะขยับก้าวหน้าไปได้ดีมากเหมือนกับมีตัวช่วยมีคนคอยแนะนำเสมอ นะครับดาวเกตขยับวันนี้เองนะครับแล้วอยู่ตรงนี้ไป2เดือนก็จะส่งอิทธิพลกับชาวลัคนาราศีเมษตามที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ฟังไปแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ